จากโขนที่หลายๆคนชอบเรียกโขนพระราชทานเนี่ยนะครับ คือโขนเอ่อของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เอ่อใน
ที่จะแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมเป็นประจำ
จะเริ่มต้นเดือนเอ่อ เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเดือนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่ไม่ยกเว้นนะไม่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 ยกเลิกการแสดงนะครับ
ไม่ยกเลิกครับ
ยังยังแสดงอยู่ใครที่ซื้อบัตรซื้ออะไรไว้เนี่ยนะครับก็เอ่อเชิญนะครับเชิญเชิญไปชมนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าเวลาแต่งกายก็ ก็ขอให้เป็นโทน เอ่อไว้อะไรนะครับ
ขาวดำ ไว้อะไร
เป็นขาวดำเป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นสีที่ไม่ไม่ฉูดฉาดนะครับ
ไม่ฉูดฉาด
หรือก็เชิญนะครับก็ปีนี้ แสดงรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีนะฮะสัตยาพาลี นะครับสัตยาพาลีก็หลายคนก็คงนึกออกนะครับ พาลีก็เป็นลิงพญาลิงนะครับ พาลีก็เป็นพญาลิง นะครับเอ่อซึ่ง ต้องบอกว่า ตัวของพาลีเนี่ยเป็นสีเขียวนะฮะเป็นลิง มีมงกุฎสวมนะฮะมงกุฎมงกุฎแบบ คือลิงอ่ะถ้าเป็นเราดูหนุมานเนี่ยจะเขาเรียกว่าหัวโล้นไม่มีมงกุฎนะครับแต่พาลีเนี่ย พาลีนี่เป็นลิงที่เป็นวานรนะฮะที่มีพละกำลังมากนะครับ ตอนที่เขาพระสุเมรุเอียงเนี่ยนะครับจากการสู้รบระหว่าง พระรามนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะพระสุเมรุเอียงมันใครสู้ใครวะงงวะ อ๋อ เอ่อรามสูรนะฮะรามสูรเคลี้ยงขวานไปขว้างขวานไปกับอรชุนเนี่ยนะครับไปกับกับอรชุน เอ่อแล้วก็พาลีกับสุครีพเนี่ย ก็เป็นคนไปชะลอให้เขาเนี่ยซึ่งมันเอียงเพราะว่าฤทธิ์จากขวานรามสูรเนี่ยก็ทำให้เอ่อเขาพระสุเมรุเอียงนะครับ เอ่อพาพาลีกับสุครีพเนี่ยก็ไปช่วยกันดึงให้เขาพระสุเมรุเนี่ยเอ่อขึ้นมาตั้งตรงเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อจริงๆแล้วพระอิศวรเนี่ย ก็เป็นผู้ฝาก นาง เอ่อนางดารานะครับนะเป็นผู้ฝากนางดารา ไว้กับพาลีนะครับเพื่อให้ เอ่อ เดี๋ยวนะงงแล้วว่ะ คือเรื่องแบบนี้บางทีอ่านแล้วจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวต้องอ่านพออ่านเสร็จแล้วบางทีเขาเขียนแล้วผมงงคือเอางี้
แล้ว สักพักก็ลืม
เออรามเกียรติ์เนี่ยเป็นเป็นเป็นพญาวานรตัวหนึ่งที่มีความสำคัญในรามเกียรติ์เป็นเจ้าเมืองขีดขินเอออันนี้จำได้แน่ๆเจ้าเมืองขีดขิน เป็นพญาลิงที่มีฤทธิ์มากที่สุดตัวหนึ่งอันนี้ตัวสีเขียวนี่ผมจำได้พาลีตัวสีเขียวเป็นลูกของพระอินทร์แน่นอนพระอินทร์ตัวเขียวนะแม่ก็คือนางการอัจนานะนางการอัจนาหรือว่าชื่อเดิมของแม่เขาเนี่ยนะครับ ก็ก็คือนางการอัจนาเนี่ยนะครับตอนเด็กๆเนี่ยพาลีชื่อกากาศ ตอนโตก็ถูกฤาษีโคดมสาปให้เป็นลิงคือตอนแรกเกิดมาก็เป็นคนนี่แหละก็ ก็โดนสาปฤาษีโคดมก็สาปให้เป็นลิงก็เหมือนกับสุครีพอ่ะสุครีพก็โดนสาปเช่นกันนะครับ ซึ่ง สุครีพกับพาลีเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่ประเด็นก็คือ พระอินทร์ก็ไม่ค่อยพอใจอ่ะคือ คือรู้ว่านางอาจจะการ <coughs> นางอาจจะการนางกาลอาจนาเนี่ยเหมือนกับมีชู้อ่ะพูดง่ายๆมีมีชู้นะครับ เดี๋ยวนะผมก็เลยงงๆว่าคือบางทีเราดูเนี่ยนะฮะเอ่อไอ้สิ่งเหล่านี้ เดี๋ยวนะแป๊บนะแป๊บนึงผมขอดูนิดนึงนะเพราะว่าบางทีพอเราอ่านแล้วบางทีเราจำได้ไม่ได้เนี่ยผมอ่านตรงนี้เลยกันนะครับเอาเพื่อป้องกันความผิดพลาดของผมเองพาลีเป็นลิง ที่เป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์เป็นเจ้าเมืองขีดขิน มีฤทธิ์มากมีกายสีเขียว เป็นโอรสพระอินทร์กับนางกาลอัจนา เดิมชื่อกากาศตอนเด็กๆนะโดน ฤาษีโคดมสาปให้กลายเป็นลิงก็เหมือนกับสุครีพนะครับ ซึ่งเป็นพี่น้องนะเป็นพี่น้องกันเพราะรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกชู้ แต่ต่อมาพระอินทร์ ซึ่งเป็นบิดาเนี่ยก็ได้สร้างเมืองขึ้นชื่อขีดขินแล้วก็ให้พาลีไปปกครองแล้วก็ตั้งชื่อให้ใหม่ ว่าเอ่อเดี๋ยวนะ ตั้งชื่อให้ใหม่นะครับ ว่ากะเดี๋ยวนะตกลง อ่าถูกละจากกากาศจากกากาศเป็นเป็นพาลี พาลีเคยต่อสู้กับ ทรพีนะฮะซึ่งเป็นควายที่ฆ่าทรพา ก็คือแบบกันเนี่ยที่เราเรียกลูกทรพีเนี่ยนะครับนะครับคือพาลีเนี่ยเคยต่อสู้กับทรพีซึ่งเป็นควายที่ฆ่าพ่อตัวเองชื่อทรพานะครับ เอ่อคือหลายคนก็คงรู้นะครับว่าทรพีเนี่ยมีกำลังมากเพราะว่ามีเทวดามาคอยอารักขาอยู่อะไรประมาณเนี้ย พาลี ก็ฆ่าทรพีได้ โดยเข้าไปสู้กันในถ้ำชื่อสุรการนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะออกไปต่อสู้กันเนี่ย เอ่อทอเอ่อตัวพาลีก็สั่งสุครีพไว้ว่า ถ้าผ่านไปแล้วเจ็ดวันการต่อสู้ผ่านไปแล้วเจ็ดวันแล้วพาลียังไม่กลับมาเนี่ย ก็ขอให้ไปดูรอยเลือด นะครับเพราะว่าอาจจะไม่รู้ใครตายก็แล้วแต่เนี่ยให้ไปดูรอยเลือดถ้าเลือดข้นก็คือเลือดทรพี ถ้าเลือดใส อันนั้นก็เป็นเลือดของพาลีนะฮะ ผลปรากฏก็คือทรพีก็โดนฆ่าแหละนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมพูดไว้ก็คือเขาพระสุเมนเอียงอ่ะมันมีการสู้รบกันระหว่างรามสูรกับพระอรชุนใช่ไหมฮะทีนี้เมื่อทั้งสองคนสู้รบกันก็ขว้างขวานใส่กันขว้างอาวุธใส่กันเนี่ยก็เขาพระสุเมนก็เอียงนะครับเพราะฉะนั้น พาลีกับสุครีพก็ต้องไปใช้กำลังดึงเขาพระสุเมนเพื่อให้มันขึ้นมาตรงเหมือนเดิมนะครับผม เอ่อแต่ว่าโอเคนึกออกแล้วพระอิศวรก็เลย ก็เหมือนกับให้รางวัลน่ะก็ให้นางดารานะครับ ให้ให้นางดาราคือเอานางดาราเนี่ยไปฝากกับพาลี เพื่อหมายใจจะยกให้สุครีพนะครับสุครีพเป็นน้องพาลีนะครับก็คือพระอิศวรก็จะ ฝากนางดาราเนี่ย ไว้กับพาลีแต่จะบอกพาลีให้เอาไปยกให้สุครีพเพื่อจะให้เป็นเมียสุครีพอ่ะแต่พาลีดันยึดนางดาราไปเป็นเมียตัวเองนะฮะ เออเนี่ยก็ อะไรแล้วก็พาลีเนี่ยนะครับก็ร้ายนะเคยไปแย่งนางมณโฑกับทศกัณฐ์อีกนะฮะ เออตอนที่ ทะเลาะกับทศกัณฐ์เนี่ยก็ไปแย่งนะครับผมโอเคเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นมาของผมขาดเหรอ
อ๋อเปล่าครับเปล่า
อ๋อไม่ขาดใช่ไหมไม่ขาดนะ
ไม่ขาดครับผมแชร์สักจะแชร์สกรีนอันนี้ให้ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังดูครับ
โอเค โอเค ไม่มีอะไรมากเขาบอกคือจริงๆเนี่ยก็โอ้ต้องดูสนุกสนานนะครับแล้วก็เอ่อพาลีก็เคยแย่งมณโฑกับทศกัณฐ์นะฮะแล้วก็มีบุตรด้วยกันกับมังมณโฑนะฮะองคต นึกออกไหมองคตอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วพาลีเนี่ย ก็ตายด้วยศรของพระรามขณะที่พระรามเนี่ย แผลงศรใส่พาลี นะครับ พาลีก็พูดง่ายๆคือ คือพาลีเนี่ย ถ้าใครเคยดูเรื่องพาลีสอนน้องเนี่ยนะครับ คือพาลีเนี่ย มีอยู่ยุคหนึ่งอ่ะถ้าใครที่ดูโขนพระราชทานเนี่ย ตอนที่พาลีจะสิ้นใจตายเนี่ย พาลีก็ไม่รู้หรอกก็ไปรบกับพระรามเนี่ยเราไม่รู้ว่าพระรามเนี่ยคือ เอ่อเป็นอวตารของพระนารายณ์ลงมาใช่ไหมแล้วตอนที่พระรามแผลงศรไปโดนพาลีเนี่ยแล้วพาลีกำลังจะขาดใจตายเนี่ย ก็มองไปที่องค์พระราม แล้วเห็นเป็นสีกร ก็รู้แล้วตายแล้วตัวเองรบกับพระนารายณ์ใช่ไหมครับทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยสุครีพนะครับก็ ก็ตามมาเจอพอดี พาลีก็เลยสอนน้องบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ย พี่ทำผิด เพราะฉะนั้นจงอย่า คิดกระด้างกระเดื่องจงอย่า เอ่อมีใจคิด ไม่ซื่อกับพระนารายณ์หรือพระรามนะฮะก็คือเนี่ยเราเป็นเป็นตอนพาลีสอนน้องนะครับผม แล้วก็ใครที่ได้ดูโขนพระราชทานเมื่อปีปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วไม่แน่ใจนะครับตอนฉากสุดท้ายนะฮะ ที่เป็นฉากที่แบบพาลีโดนศรพระรามเสร็จแล้วก่อนที่จะสิ้นใจเนี่ย พาลีก็มองมองไปนะฮะเห็นเฮ้ย คนที่เรามีปัญหาด้วยเนี่ยคือพระนารายณ์ว่ะ เออไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปนะแล้วก็สุครีพ ก็หวังจะเข้าไปช่วยพี่อะไรก็แล้วแต่ว่า พาลีบอกไม่ได้ไม่ต้องช่วยหรอกยังไงก็ไม่ไม่รอดนะแต่บอกเลยว่า เออเวลาขอให้จงรักภักดีต่อพระรามนะฮะเพราะพระรามเนี่ยคือเอ่อเป็นพระนารายณ์อวตารลงมาอะไรประมาณนี้นะครับผม อุ๊ยจริงๆอีกเยอะแยะเลยนะครับคือเอ่อ ตอนที่พาลีสอนน้องเนี่ยโอ้ยคนที่เคยอ่านในบทพระราชนิพนธ์เนี่ยนะครับของรัชกาลที่สองเนี่ย โอ้ยก็จะอ่านไปก็แบบคือคือจริงๆเป็นเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งที่สอนให้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับผมครับ เอ่อโอเคเมื่อพาลีตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์นะครับ แล้วก็เอ่อจริงๆพาลีมี อุ้ยมีบทบาทอีกเยอะเลยนะฮะไปทำลายพิธีชุบศรนะฮะชุบหอกเห็นไหมชุบศร
คุณคุณเคที่มีถามมาว่าอ่าสรุปแล้วคือทรพาโดนฆ่าหรือเปล่าครับ
ชุบหอก โดนฆ่าก็อย่าพูดผิด ทรพาเป็นพ่อทรพีก็ทรพาเนี่ย
อ่า
ทรพาเนี่ยถูกทรพีฆ่า ทรพีเป็นลูก
ครับ
อันนี้เอาเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะครับทรพีเนี่ยเป็นควาย ทรพาเนี่ยก็เป็นควายแต่ควายพวกนี้เป็นเป็นพูดง่ายคือเป็นเป็นพวกเทพที่โดนสาปอะ เทพที่โดนสาปมาหมดนะครับ แล้วก็ให้ไปเกิดเป็นควายให้ไปเป็นควาย ทรพีเราเราถึงได้ใช้คำว่าลูกทรพีไง อีลูกที่
อือหือ
ฆ่าแม่เนี่ย ทรพาเป็นพ่อทรพี โดนทรพีฆ่า แล้วพาลีก็ไปฆ่า ตัวของทรพีอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
งงนะ คุณแคที่ไม่งงนะ
ไม่งงอ่ะพอดีพอดีอ่าคุณผู้ฟังถาม <laughs>
อ๋อโอเคครับก็คือจริงๆผมก็ จำได้บ้างอ่านบ้าง แล้วก็ต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเวลาอ่านพวกเนี้ยนะครับเอ่อคุณลองว่างๆคุณลองไปหาอ่านดูนะ วรรณคดีไทยอ่ะสนุกมากนะผมพูดจริงเป็นเรื่องสนุกมากแต่มันต้องใช้เวลาอ่านแล้วก็ต้องใช้เวลาแบบ เอ่อ ค่อยๆค่อยๆละเลียดเข้าไปนะฮะเอ่อคือ คือถ้าไม่อ่านเนี่ยนะครับ ถ้าไม่อ่านเนี่ยคุณจะงงแล้วคุณจะไม่คุณจะไม่คุณจะไม่เข้าใจหรอกนะครับนี่ไง ทรพาเป็นพ่อของทรพีนะครับเป็นพญากระบือเดิมเป็นยักษ์ชื่อนนทการ ที่ถูกพระอิศวรสาปให้เกิดเป็นควาย เนื่องจากคำสาปเนี่ยทรพา จึงคืออีทรพาเนี่ย มันก็เป็นควายถูกพระอิศวรสาปมาแต่มันก็ถูกพระอิศวรสาปเพียงบอกว่าอีเนี่ยจะต้องตายด้วยลูกมึง มึงมีลูกเนี่ย ลูกมันจะฆ่ามึงเพราะฉะนั้นอีทรพาเนี่ยเวลามีลูกเสร็จมันก็ฆ่าลูกมันทุกคนเลยนะที่เป็นผู้ชายนะตัวผู้ทุกตัวที่เป็นลูกของทรพาจะโดนฆ่าแต่ต่อมาเนี่ยอีทรพีเนี่ย มันถูกแม่ ก็ไม่อยากให้ลูกโดนฆ่าใช่ไหมรักลูกก็แอบเอาไปเลี้ยง อีทรพาก็ไม่รู้นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยทรพีโตขึ้นก็โดนฆ่าเนี่ยคนที่เคยอ่านรามเกียรติ์เนี่ยคงนึกออกนะ อียักษ์นนทการเนี่ยเป็นยักษ์เฝ้า กำแพงเขาไกรราชอะไรประมาณนี้นะครับก็ดันไปหลงรักนางฟ้า นะครับแล้วก็ดันไปพูดง่ายไปจีบนางฟ้าเนี่ยแหละ พระอิศวรก็กลิ้วนะฮะก็สาปมึงไปเกิดเป็นควายชื่อทรพาสิบแปดมงกุฎเนี่ยเป็นลิงที่พูดง่ายคือเป็นลิง ลิงชั้นสูงอะนะครับ เอ่อมาจากสองเมืองคือเมืองหนึ่งคือเมืองขีดขินนะครับแล้วก็อีกเมืองหนึ่งคือเมืองชมพูนะครับ เนี่ยพวกลิงสิบแปดมงกุฎหรือว่าสิบแปดองค์เนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นลิงดีนะ เป็นลิงที่มาช่วยพระนารายณ์ ที่อวตารมาเป็นพระรามอ่ะเราจะเห็นว่าตอนเด็กๆที่เราไปท่อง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 อ่ะมีเกยูนโกมุต หลายๆคนจะเริ่มรู้ตรงนี้แล้ว ชัยยามพวานเนี่ยอันนี้เป็นลิงในสิบแปดมงกุฎนะเริ่มมีอีสสพรรคก้าวไกลคนหนึ่งอ่ะที่ชื่อชัยยามพวานเนี่ยที่นี่ที่ไปเป็นมีคดีที่ไปข่มขืนลวนลามละเมิดทางเพศนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ อีชัยยาพวามเนี่ยนะ ชัยยามพวามเนี่ยนะครับมันชื่อชัยยามพวามเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิบแปดมงกุฎตัวหนึ่งนะครับแต่เป็นลิงดีนะแต่พอพอมาอยู่ในชื่อนี้เลยกลายเป็นแบบแต่อยู่ในพรรค นั่นแหละพรรคก้าวไกลอ่ะนะฮะ แล้วก็อีกคนชื่อมาลุนทเกศร วิมลวานรวัยบุตร สัตตพลีสุรการสุรเสนนิลขันนิลปานันนิลปาสันนิลราชนิลเอก วิสันตราวี เอ่อแล้วก็อะไรกุมิตัน เกสรธมาราแล้วก็มายูนเนี่ยเนี่ยสิบแปดชื่อเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเราเคยท่องได้เพราะว่าเอ่อแต่ท่องแล้วก็จะดูหน้าไปด้วยนะ จะมีลักษณะต่างๆต่างๆกันสิบแปดมงกุฎเนี่ยมันพูดง่ายๆคือเป็นลิงดีเป็นลิงที่เอ่อเป็นเป็นลิงชั้นสูงอะนะครับเอ่อ ถูกส่งมาช่วยพระรามนะครับนะย้ำเพราะฉะนั้น ย้ำคือ เรื่องเหล่านี้ คุณหาอ่านได้ไม่ยากหรอกครับแต่เวลาอ่านเนี่ยก็ต้องไปดูหนังสือที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยบางทีมัน บางทีใน Google อ่ะผิดผิดถูกถูกอะไรเต็มไปหมดอ่ะอืมที่ก็ผิดบางที
ถ้าถ้าผมแนะนำเนี่ยชุดเนี่ยฮะอ่าชุดนี้คือเป็นอ่าพระราชนิพนธ์ใน อ่า
เรื่องที่สอง
รัชกาลที่หนึ่งครับ
เรื่องที่หนึ่งอ่า
อ่าซึ่งซึ่งอันนี้จะไม่ได้เป็นอ่าร้อยแก้ว นะฮะอันนี้จะเป็นร้อยอันนี้ถ้าสังเกตฮะจะเป็นลักษณะที่เป็นร้อยกรองเลย
อืม อืมอืมอืมแล้วกลอนก็จะเป็นกลอนไปเลย
อ่าเป็น เป็นกลอนเป็นกลอนอ่านแล้วเป็นกลอนมันจะเพลินฮะ ใน
ใช่เพราะมันจะมี มันจะมีสัมผัส
ในในในชุดเล่มหนึ่งเนี่ยในชุดหนึ่งเนี่ย box set อันเนี้ยมันจะมีทั้งหมดอ่าสี่เล่ม
อืม อืม
นะฮะผมผมถ้าใครสนใจอ่ะผมแนะนำไปลองหา search ในเน็ตลองหาซื้อดูฮะอ่านแล้วเพลินดีฮะ
อืมอืม ครับคือจริงๆเนี่ยเอ่อพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์เนี่ยจริงๆในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ ที่พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ไว้เอ่ออย่างเห็นได้ค่อนข้างชัดเนี่ยก็จะมีรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองนะครับรัชกาลที่สามเนี่ย เนื่องจากว่ามี เอ่อเรื่องของการรบ นะครับแต่จริงๆเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยก็จะมีเรื่องบทพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์อยู่นะลองไปหาดูแต่ว่ารัชกาลที่หนึ่งกับรัชกาลที่สองเนี่ย เอ่อมีพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตอนตอนผมใช้คำว่าเป็นตอนตอนดีกว่านะอย่างนางลอยอะไรประมาณนี้นะครับนางลอยในรัชกาลที่หนึ่งกับรัชกาลที่สองก็โอ้โหแบบเพราะแต่มีความต่างกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับต้องต้องบอกว่าต้องไปหาอ่านจริงๆครับต้องไปหาอ่านเลยนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหมัน คือ ผู้ที่ทรงพระนิพนธ์ บทละครเหล่านี้ได้เนี่ย ต้องมีความลุ่มลึกมากนะครับผม นะครับแม้กระทั่ง พระเจ้าตากสินเนี่ยขนาดทรงรบอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็ยังมี ช่วงหนึ่งที่มีบทพระราชนิพนธ์แต่ว่าก็จะไม่เด่นไม่เด่นมากนักนะครับผมไม่เด่นมากนักนะครับ ก็ เนี่ยอันนี้ผมเปิด รามเกียรติ์บทละครรามเกียรติ์ นะครับในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับ ก็อันนี้ก็ สวยงามนะครับ อ่านอ่าน ถึงบอกว่าอะไรดี ต้องหาอ่านอ่ะคือของเราเนี่ยผมพูดจริงๆคือคุณต้องหาอ่านไม่อ่านคุณจะไม่มีทางรู้หรอกครับครับ คุณต้องอ่านสถานเดียวนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจก็อ่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนี่ยลองดูนะฮะอย่างเช่นอันนี้อะไรเมื่อนั้น องค์พระหริรักษ์เรืองศรี ครั้นสิ้นแสงสุริยาราตรี สถิตสถิตที่แท่นทองห้องใน นิ่งนึกคะนึงถึงสีดา ไม่รู้ว่าจะยากเย็นเป็นไฉน จำจะใช้ให้ทหารชาญชัย ไปสืบข่าวอรไทยถึงลงกา ทั้งจะได้ดูตำบลหนทาง จะไปล้างอสุรศักดิ์ ดิยักษา พระนิ่งนึกตรึกไตรไปมาจนสุริยาเยี่ยมยอดยุคันธร อันนี้คือโอตีความได้เลยก็คือพระรามเนี่ยนะฮะพระราม พระรามหรือว่าในนี้ใช้ชื่อบรรพาธิรักษ์นะฮะพระลักษณ์เรืองศรีแต่ก็บอกว่าเนี่ยนั่งคิด คือถ้าดูเนี่ยนะนั่งคิดตั้งแต่ เมื่อสิ้นแสงสุริยาราตรีก็คือคิดตั้งแต่ตอนค่ำเลยนะ คิดอยู่ที่ไหนสถิตที่ แท่นทองห้องไหนก็คิดอยู่ในห้องห้องพระบรรทมอ่ะ นิ่งนึกคะนึงถึงสีดาก็นึกถึงนางสีดา ไม่รู้ว่าจะยากเย็นเป็นไฉนไม่รู้ว่าจะตกทุกข์ได้ยากแบบไหนจำจะใช้ให้ทหารชาญชัย ก็จะต้องให้ทหารก็คือพวกพวกลิงเนี่ยแหละหนุมานหนุมานเนี่ยไปสืบข่าวอรไทยถึงลงกาอันนี้ก็ก็คือเป็นเริ่มต้นที่จะแบบจะให้หนุมานไปลงกาไปดูได้ว่าเพราะตอนนั้นนางสีดาโดนลักตัวไปอยู่ที่สวนขวัญในกรุงลงกาใช่ไหมแล้วก็จะได้ดูทั้งตำบลหนทาง จะไปล้างอสุรศักดิ์หรือยักษาก็คือจะได้ไปทำสงครามฆ่าอีพวกยักษ์นี่เลย พระนิ่งนึกตรึกไตรไปมาจนสุริยาเยี่ยมยอดยุคันธรคือนึกคิดมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำอ่ะ จนสุริยาเยี่ยมยอดยุคันธรเนี่ยก็คือจนพระอาทิตย์เนี่ย ขึ้นมาแล้วคือพูดง่ายๆคือตลอดคืนเนี่ยคิดถึงเรื่องนี้ตลอดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะคือเวลาอ่านเนี่ยมันจะมันมัน มัน มันต้องมันต้องตีความนะครับนะฮะแล้วก็อันนี้พอตอนอันนี้ หนุมานก็มาเข้าเฝ้าบัดนั้นวายุบุตรปนดบทศรี ทูลสนองบัญชาว่าข้านี้ นางเทวีไม่รู้จักพักตรา จะเอาของสองสิ่งไปถวายเห็นโฉมฉายจะทรงซัก หนักหนา ด้วยธรรมด้วยสบายธรรมรงค์อลงกาตกอยู่กลางพนากลางป่าพนาลัย ถึงจะทูลข้อความตามรับสั่ง ก็เห็นยังจะพะวงสงสัย ขอพระองค์จงดำริตริไตร อย่าให้โฉมยงสงกานะครับ ก็เนี่ยก็ตอนที่พระรามก็บอกให้หนุมานเนี่ยไปหานางสีดานะครับซึ่งอยู่ที่ลงกานะครับหนุมานก็เป็นลิงที่ฉลาดใช่ไหม เป็นวายุบุตรปนดบทศรีก็คือยกมือกราบไหว้นะครับแล้วก็บอกพระรามว่าโอ้ยแต่นางสีดาไม่รู้จักข้าพุทธเจ้านะ ถ้าข้าพุทธเจ้าไปเจอนางสีดาเนี่ยนางสีดาจะเชื่อเหรอว่าข้าพเจ้าเป็นข้าพุทธเจ้าเป็นเป็นคนของพระรามนะฮะคือพระรามเนี่ย เอ่อพูดง่ายคือ คือ ให้เอ่อนี่ไงอันนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูนะฮะว่าแป๊บนึงนะไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดไปเลยเอ่อ เนี่ยเนี่ยพระรามให้เอาสิ่งที่ไปให้นางสีดาก็คือ เอ่อนี่ พรั่งพร้อมเสนาพานลิน พวกกบิน บังคมปนมไหว้จึงตัดเรียกวายุบุตรวุฒิไกรเข้ามาใกล้แท่นสุวรรณแล้วบัญชา ท่านกับองคตชมพูพานอันนี้สามคนเลยนะหนุมานองคตชมพูพานสามตัวเลยนะ จงตั้งจิตคิดอ่านอาสาคุมโยธาห้าร้อยรีบไขคลาไปยังกรุงลงกาธานี สืบข่าว ราวเรื่องในเมืองมาร ให้พบพานสีดามารสีบอกว่าเราเศร้าโศกโศกียกโยธีตามนางมากลางไพร ว่าพลางเอ่อว่าพลางทางหยิบสบายทรงก็คือเหมือนหยิบสบายขึ้นมานะครับ กับ ทั้งเทพธรรมรงค์ส่งให้ก็คือพระรามเนี่ยให้เอาสบายกับแหวนเนี่ยไปให้นางสีดา แล้วบอกว่าผ้านี้ของสามวัย ฝากวานอนไว้ในหิมวา ธรรมรงค์วงนั้นก็ของนางทศกัณฐ์มันขว้างเอาปักษาจำได้ไหมตอนที่นางสีดาโดนเอ่อ พระเอ่อทศกัณฐ์ลักไปอ่ะแล้วมันมีนกวายุพักอ่ะไปช่วย นกวายุพักเนี่ยจริงๆใครฆ่ามันก็ไม่ตาย แต่มันดันปากไม่ดีไปบอกว่าโอ้ยทศกัณฐ์ไม่ต้องมาฆ่ากูหรอกมึงฆ่าไงกูไม่ตายสิ่งที่จะฆ่า วายุพักได้มีอย่างเดียวก็คือ ของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของพระรามอ้าวอีทศกัณฐ์ก็เลยบอกอ้าวงั้นเหรองั้นก็เลยถอดแหวนที่นางสีดาสวมอยู่อ่ะที่พระรามพระราชทานให้อ่ะนะครับ ก็เคลี้ยงอีนกวายุพักอีนกวายุพักก็เลยตายเพราะปากตัวเองไม่ดีไงคือว่าคือถ้ามึงสู้กับทศกัณฐ์ไปเรื่อยๆไม่บอกเลยเนี่ยมันก็จะมันก็ชนะอยู่แล้วล่ะโอเคแต่ว่าโอเค
ไปเผยไปเผยความลับให้เขารู้ไปเผยจุดอ่อนให้เขารู้ซะงั้น
เออมันเหมือนกับแบบเหมือนกับเวลาอีทศกัณฐ์มันเอา อะไรสอนเสริญยิงมาหรือเอาเอ่อเอาอะไรตีมาเนี่ยอีวายุพักก็แค่ล่วงๆมาแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมาสู้ใหม่แล้วก็บอกว่าเหมือนกับไปเหมือนเยอะๆเอ้ยมึงทำอะไรกูก็ไม่ตายหรอกกูเก่งกูเก่งของที่จะทำให้กูตายได้มีอย่างเดียวคือของพระราม
คืออวดอวดอวดเก่งจนลืมตัว
ทศกัณฐ์ก็มองว่า เออก็ชิบหายแล้วมึงเอาอะไรดีวะก็เห็นแหวนพระรามอยู่ที่นิ้วสีดาก็เลยเขวี้ยง อี วายุภักษ์ก็เลยตายซะเลยนะฮะทีนี้ก็พระรามก็จะให้เอาเอ่อสบายกับธรรมรงค์เนี่ยนะฮะไปให้ทีนี้ก็บอกแล้วล่ะไอ้ เอ่อตัวของหนุมานก็บอกอ้าวตายห่าแล้วสีดาไม่เจอหน้ากูแล้วเขาจะรู้จักกูไหมเนี่ย นะก็เลยก็เลยบอกพระรามว่าเนี่ยไปถึงสีดาไม่เชื่อหรอก เพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีนะฮะ เออเนี่ยอันเนี้ยต้องไปอ่านต้องไปอ่านนะครับต้องไปอ่านนะครับอ่านพวกเนี้ยโอ้ยจะแบบอ่านไปเรื่อยๆจะจำได้เพราะว่าบทกลอนมันจะมันจะแบบ มีคำสัมผัสคล้องจองกันมากมายนะครับ ก็เนี่ยอันนี้ก็ตอนตอนที่ช่วงที่ เอ่อกำลังจะไปถึงแล้วก็ เขาเรียกจองถนนเนี่ย ที่หนุมานก็ขนหินลงไปจองถนนแล้วเสร็จแล้วอีนางเอ่อสุพรรณมัจฉาก็มาคาบหินไปทิ้งนึกออกไหม ผลปรากฏหนุมานก็งงเอ๊ะทำไมถมหินไปตั้งนานแล้วมันไม่เต็มสักทีวะก็ลงดำน้ำลงไปก็เลยไปได้สุพรรณมัจฉาเป็นเมียก็เลยมีลูกชื่อมัจฉานุอะไรประมาณนี้นะครับอุ้ยสนุกสนานไปอ่านดูแล้วกันนะครับ รามเกียรติ์เนี่ยมีตัวละครเป็นพันตัวนะครับ พันตัว นะครับ คือสามก๊กเนี่ยตัวละครยังไม่เยอะเท่ารามเกียรติ์นะครับ สามก๊กตัวละครหลักๆอ่ะไม่แต่รามเกียรติ์เนี่ยตัวละครเป็นพันตัวนี่ผมการันตีนะแค่ยักษ์อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่รู้จะกี่ร้อยตัวแล้วครับ นะลิงก็ไม่รู้จะกี่ร้อยตัวแล้วครับนะเราก็ยังไปดูแบบโอ้ยฝั่งของเทพต่างๆโอ้ย คือการที่เขียนแล้วเขียนบทเหล่านี้ได้แล้วแบบคือยิ่งเขียนบทยาวๆเนี่ยแล้วตัวละครมันเยอะเนี่ยบางทีเราจะลืมว่าไอ้คนนั้นมันทำอะไรวะ คือคนที่เขียนต้องเก่งมากต้อง
ท่านสามารถติดตามและรับชมรายการเต็มได้ทางช่อง YouTube Nadthathad Live ในชื่อรายการเฉลิมชัย Talk Time กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามรายการต่างๆ และเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณครับ